ลานี้ค่ะโมขออนุญาตนะคะ รับหน้าที่ในช่วงเช้าค่ะกับ 4 ผลงานวิจัยด้วยกันเมื่อสักครู่นี้ได้แอบพูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ กับงานวิจัยแรกด้วยที่จะมาเปิดเวทีในวันนี้ในวันที่ 4 ของงานกันนะคะ กับสุราษฎร์ธานีเมืองสมุนไพรค่ะ ที่นั่นเนี่ยมีสมุนไพรเยอะมาก แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ เป็นนวัตกรรมที่ยกระดับวิสาหกิจชุมชนในการแปรรูปขมิ้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนวัตกรรมแบบไหนค่ะ
ขมิ้นที่เนี่ยดี
เดี๋ยวจะเชิญอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะคะ มาพูดคุยกันแอบบอกว่าในหัวข้อแรกของเราค่ะ สนุกสนานแน่นอนนะคะ
แบ่งกันนะนี่
เพราะว่าอาจารย์นี่อารมณ์ดีมากๆทั้งสองท่านนะคะ
ไม่เป็นไร
ถ้าพร้อมแล้วค่ะโมขอเรียนเชิญนะคะท่านอาจารย์ท่านแรกค่ะ
เดี๋ยวเขามีเดี๋ยว อันเดียวพออันเดียวขอบคุณพี่เป็นน้อง
อาจารย์คมกฤษศรีพันธ์นักวิจัยค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ
ได้อีกได้อีก พอแล้วพอแล้วพี่ขอบคุณพี่ มาลาจาน
เชิญค่ะ อาจารย์เอ็มนะคะและอีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์อ้อมนะคะ
กินได้อีก ขอบคุณมาก
ดร.รัชดาพรไทยเกิดค่ะ นักวิจัยอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะ โมขออนุญาตมอบของที่ระลึกค่ะ ให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ อาจารย์เอ็มหนึ่งท่านค่ะ
ไหนแล้ว
อาจารย์มองกล้องตรงนี้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวรับ
ขออนุญาตอยู่ไกลนิดหนึ่งนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ผมหน่อยครับ ขออนุญาตขยับฝั่งนี้หน่อยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับ อีกนะครับผมหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเชิญอาจารย์รอด้านข้างสักครู่นะคะ แล้วก็ขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์อ้อมอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับ
ขยับขวานิดนึงครับซ้ายนิดนึงครับ
โอเคครับผมมองนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ อีกนะครับผมหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็
ถ่ายรวม
เชิญอาจารย์เอ็มและอาจารย์อ้อมร่วมกันนะคะตรงกลางได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับหนึ่งสองสามครับขอทีนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ โอเครูปนะครับ หนึ่งสองสามครับ ทีนะครับผมหนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคครับเชิญนั่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะเชิญอาจารย์ทั้งสองท่านนั่งก่อนได้เลยนะคะมี
กินได้อีกเอาเลย พี่กินไปเยอะเอาเลยสองอันพอ
ไมค์อยู่ทางด้านข้างนะคะ
ไม่หมดนะพี่กินไปเยอะ
ก่อนอื่นค่ะ ถามความรู้สึกอาจารย์ทั้งสองท่านก่อนเป็นยังไงคะวันนี้มาเปิดเวที Research Talk ของเรา
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนเขาถ่ายอยู่
แล้วก็มีพี่ๆสื่อมวลชนอยู่กันเนืองแน่นเลย วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะในงานนี้ อาจารย์เอ็มก่อนได้เลยค่ะ
ผมอาจารย์คมกฤษศรีพันธ์นะครับ จาก มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ เป็นครั้งแรกครับที่ได้มา
ครับถ้ายัง
ในฐานะ นักวิจัยที่นี่นะครับรู้สึกตื่นเต้นมากครับ
ค่ะอาจารย์อ้อมนะคะ
ค่ะก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาเวทีนี้ในนามของนักวิจัยนะคะ อาจารย์ก็ชื่ออาจารย์รัชดาพรเพชรเกิดนะคะ จากสาขาวิชาพืชศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะอย่างที่โมเปิดหัวข้อไปนะคะทุกท่านว่าสุราษฎร์ธานีเห็นบอกว่าเป็นเมืองสมุนไพรแล้วก็ได้คุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านตั้งแต่ด้านข้างเวทีนะคะว่ามีการยกระดับวิสาหกิจชุมชนมีเรื่องราวที่ชุมชนอยากจะให้อาจารย์ช่วยพัฒนาตัวสมุนไพรที่เป็นขมิ้นก่อนเดี๋ยวเราเริ่มเท้าความกันเลยดีกว่าค่ะว่าที่มาความเป็นไปของการเกิดมาเป็นงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะอาจารย์เอ็มหรืออาจารย์อ้อมท่านไหนก่อนดีคะ เชิญ
ครับก็คือคนที่ทำขมิ้นชันซึ่งเขาทำมานานมากแล้วครับที่ อำเภอพนม ตำบลเขานาในนะครับชื่อพี่หนูเรียงจีนจูดนะครับซึ่งก็เป็นคนในข่าวอยู่หลายๆงานเรื่องของงานสมุนไพรในสุราษฎร์นะครับก็ แกมาหาผมเนี่ยด้วยเรื่องของ น้ำมันในขวดหนึ่งขวด นะครับมีน้ำมันสีเหลืองๆอยู่อันนึงแล้วก็ ตอนนั้นอ่ะมาผ่านธนาคารธกส.ซึ่งทางธกส.เนี่ยทำงานร่วมอยู่กับชุมชนอยู่แล้ว แล้วก็ ตอนที่มาครั้งแรกนะครับธกส.เข้ามาหาผมแล้วก็ ถามว่าอาจารย์พอจะ มีนวัตกรรมอะไรบ้างไหมครับที่จะ พัฒนาหรือยกระดับตัวขมิ้นเนี่ย ของเกษตรกรซึ่งเดิมทีครับเกษตรกรเนี่ยผลิตขมิ้นแล้วก็ขายขมิ้นกันอยู่ที่เป็นขมิ้น เป็นหัวก่อนครับหัวเนี่ยขายอยู่ที่ 25-30 บาท แล้วก็ตัว ขมิ้นที่เขาแปรรูปก็จะเป็นแปรรูปผงตกกิโลละประมาณ600 บาท
ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ย ก็จะมีคนซื้อเนื่องจากว่าตัวขมิ้นชันที่ตะขุนพนมเนี่ยเป็น GI ของสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งหลายๆที่ก็จะไปซื้อกันที่นั่นนะครับเอาไปใช้ในการผลิตพวกเครื่องสำอางยา นะครับอะไรต่างๆนะครับซึ่งทางจังหวัดเองเนี่ยมีแผนที่ยกระดับพวกนี้ขึ้นมานะครับคราวนี้ตอนที่เข้ามาครับก็จะมีธกส.เข้ามาหาเรานะครับแล้วก็พูดคุยกันเพื่อที่จะ ทำความร่วมมือ ในการที่จะไปเข้าไปยกระดับ นะครับก็ปรากฏว่าทางมหาวิทยาลัยก็ตกลงร่วมมือกันในการทำงานร่วมกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานภายใต้แผนพัฒนานะครับโจทย์นี้เนี่ยเราได้งบประมาณเริ่มต้นนะครับจากธกส.นะครับวันแรกที่เขาถามผมก็ถามว่าอาจารย์ทำเครื่องได้ไหม ผม
เครื่องนี่คือระบุมาไหมคะว่าเครื่องอะไรอาจารย์
เขาบอกให้ทำเครื่องกลั่นสกัด ให้เป็นน้ำมันครับ ผมตอบเขาไปตรงๆว่า ผมยังไม่เคยทำครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกคือต่างคนก็ต่างไม่มั่นใจครับในผู้ให้ทุนก็ไม่ค่อยมั่นใจผม
ค่ะ
ตัวผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจผู้ให้ทุนเพราะว่าเคยเจอ
ค่ะ
ผู้ให้ทุน แล้วเราต้องลงทุนก่อนนะครับแล้วก็จ่ายเงินตามเราทีหลังแล้วสุดท้ายจ่ายไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกแบบ หวาดๆอยู่เหมือนกันในฐานะนักวิจัยมีประสบการณ์ครับผ่านประสบ
เคยมีประสบการณ์ค่ะแต่ว่าในเรื่องของความมั่นใจว่าเฮ้ยเราสามารถพัฒนาเครื่องกลั่นได้อันนี้เรามีความมั่นใจในตัวเอง
ก็ใช้ฐานนักวิชาการอย่างเดียวเลยครับ หา research เอา
ค่ะ
ครับไปอ่านบทความวิจัยเตรียมตัวแล้วก็ draft drawing ขึ้นมาเป็น 3D แล้วส่งกลับไปที่คืนที่ธกสธสก็พางานนี้ครับเข้าไป นำเสนอเป็น proposal กับ 9 ภูมิภาคของเขาแล้วก็ปรากฏว่าเราติดอันดับมา ครั้งที่แรกเนี่ยเราขอไปด้วยงบประมาณมา 200,000 กว่าบาทครับ พอนำเสนอเสร็จเขาให้งบประมาณเรามา 630,000 ในการสตาร์ทแต่เขาบอกผมว่าอาจารย์ขอ2เครื่องนะครับระยะเวลา3เดือน
ค่ะ
ในการที่เราทำงานนี้เสร็จภายใน 3 เดือน
สั้นมากเลยนะคะ3 เดือน
สั้นมากเลยครับสั้นมาก
ค่ะความยากของระยะเวลาที่มันน้อยเนี่ยมันติดอยู่ตรงช่วงไหนส่วนใหญ่คะอาจารย์เรื่องของการวางแผนข้อมูลหรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีที่จะสร้างให้เกิดเป็นเครื่องกลั่นขึ้นมาหนึ่งเครื่อง
ตัวเทคโนโลยีและเทคนิคครับอันนี้จะเป็นส่วนที่ ผมว่า ค่อนข้างยากครับ
ค่ะ
เพราะว่า หนึ่ง size scale ต้องเหมาะสม แล้วก็ดีไซน์ทางวิศวกรรมเนี่ยต้องถูกต้อง
ค่ะ
ครับซึ่งมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับกว่านวัตกรรมนี้จะเสร็จ มันล้มเหลวมาก่อนด้วย ระยะเวลาใน3เดือนนั้นนะครับมันเสียหายไป1ชิ้นนะครับจาก physical ของมัน
ค่ะ
แล้วก็เราก็สามารถแก้ไขได้ทันและส่งงานให้กับทางธกส.ครบแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มกลั่นมาสักประมาณ จนถึงตอนนี้ครับประมาณ6เดือนเต็มครับ
ค่ะก็จนถึงตอนนี้ภายใน3เดือนสามารถทำเครื่องกลั่นออกมาได้เสร็จสมบูรณ์แล้วโมก็เลยอยากถามในเรื่องของประโยชน์ของมันก่อนดีกว่าค่ะว่าทำไมชุมชนหรือว่าแบรนด์นั้นเขาถึงถือตัวเจ้าน้ำมันกลั่นนี้มาแล้วก็มีความตั้งใจมากๆเลยที่อยากจะทำเครื่องกลั่นออกมาผลผลิตที่ได้อะค่ะอาจารย์มันมีประโยชน์ยังไงสำหรับในแง่ของมูลค่าทางเศรษฐกิจเองหรือว่าในตัวผู้ใช้งานเองคะ
ขอตอบในเรื่องของราคาก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ตัวสำคัญเลยคือราคาครับขมิ้นเดิมเนี่ย ต่อหัวต่อกิโลกรัมเนี่ย25 บาทต่อกิโลกรัมหลังจากผ่านกระบวนการของเครื่องที่เราใช้ในการ กลั่นเนี่ย มันเกิดออกมาเป็น product เนี่ยอยู่2 product หลักก็คือน้ำกลั่นสกัด ที่เอาใช้ดื่มได้ครับกับส่วนที่ 2เนี่ยคือน้ำมันสกัดไอตัวน้ำมันสกัดเนี่ยครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรเนี่ยหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยครับจำหน่ายอยู่ที่1 ลิตร
อื
33,000 บาท
ม
ครับ แล้วก็ตัวนวัตกรรมเองเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิด ต้นทุนของเกษตรกร ก็คือระบบของเราใช้โซลาร์เซลล์ในการ
ค่ะ
ให้ความร้อนกับการกลั่นทั้งหมดครับ ดังนั้น
ค่ะ
ต้นทุนเกษตรกรเป็นศูนย์ เรียกว่าตรงนี้โรงงาน0 บาทก็ได้ครับ
โอ้สุดยอดเลยนะคะเท่ากับว่าตัวพี่ๆเกษตรกรเองไม่มีต้นทุนเพิ่มแต่ว่าสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลผลิตของเขาได้ไม่รู้กี่เท่าเลยนะคะจากขมิ้นเดิมที่เป็นหัวหัวจะอยู่ที่แค่หลัก10 บาทเท่านั้นเองพอเป็นผงอยู่หลักร้อยบาทและถ้าต้องใช้ปริมาณผงเท่าไหร่หรือว่าแค่ไหนจนเกิดมาได้เป็นลิตรขนาดนั้นนะคะอาจารย์
ในการกลั่นนะคะ
เชิญค่ะ
ก็เราก็จะใช้ขมิ้นชันนะคะก็สารตั้งต้นก็ประมาณ30กิโลกรัมถึง40กิโลกรัมต่อรอบของการกลั่นนะคะก็ใช้เวลาในการกลั่นก็เหมือนทำงานปกตินะคะวันละ8ชั่วโมงนะคะ3วันเราก็ได้ขมิ้นชันมา30กิโลกรัมก็ได้ประมาณ300ซีซีค่ะต่อรอบการกลั่นนะคะก็ชาวบ้านก็จะมีผลผลิตของตัวเองอยู่แล้วคือขมิ้นชันเนี่ยค่ะการผลิตก็จะ1ปีนะคะจะเริ่มเพาะปลูกในต้นเดือนพฤษภาคมมิถุนายนพวกนี้ค่ะแล้วก็รอไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมอะค่ะถึงจะเป็นรอบการเก็บเกี่ยวของเขาบางครั้งผลผลิตก็จะล้นตลาดนะคะการที่จะมีเครื่องกลั่นน้ำมันขึ้นมานะคะก็จะทำให้ยกระดับเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเกษตรกรได้มากขึ้นนะคะนอกจากนี้กลุ่มที่ลงไปเขาก็เป็นกลุ่มที่
ค่ะ
active อยู่แล้วอะค่ะเขาเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเป็นนักวิจัยท่านหนึ่งก็ได้นะคะก็มีการ คิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาแล้วนะคะ มีสบู่มีลูกประคบเขาก็เลยอยากจะได้น้ำมันสกัดอันนี้มาอีกอันหนึ่งนะคะอาจจะ ขั้นตอนต่อไปก็อยู่ในเรื่องของการยกระดับอย่างเช่นการส่งเสริมสู่ภาคอุตสาหกรรมเครื่องสำอางนะคะทำเป็นเครื่องเซรั่มหรือว่าเป็นเกี่ยวกับแคปซูลน้ำมันที่สามารถกินเข้าไปได้นะคะก็จะช่วยเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อนะคะเรื่องกรดไหลย้อนอยู่แล้วนะคะ
เหมือนกับว่าพอเราสกัดได้น้ำมันมาเนี่ยปกติหลายท่านน่าจะทราบกันว่าขมิ้นเนี่ยช่วยในเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนต่างๆแต่ว่าในขณะเดียวกันพอได้ตัวน้ำมันที่สกัดออกมามันไปต่อยอดเป็นเรื่องของความสวยความงามได้ถามอาจารย์จากภาพที่โมเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะโมอยากทราบว่าตัวเครื่องกลั่นเนี่ยค่ะเขามีขนาดใหญ่ไหมหรือจริงๆแล้วมันถูกติดตั้งที่โรงงานแล้วพี่ๆชุมชนเนี่ยเอาตัวผลผลิตเข้ามาทำหรือว่ามันไปถูกติดตั้งที่ไหนทำงานยังไงอะคะอาจารย์
ครับถ้าก่อนหน้านี้ครับถ้าเห็นบนแผนที่ครับก็คือแผนที่ทำงานของวิสาหกิจชุมชนนี้ทั้งหมดนะครับ ตัวโรงงานเนี่ยเป็น Pilot Plant Scale สำหรับตัว วิสาหกิจชุมชนขนาดเล็กนะครับ ที่นั่นนะติดตั้งประมาณ2ถังกลั่นนะครับถังกลั่นเนี่ย
หมดยัง
ไซส์ขนาดประมาณ150ลิตรนะครับความสูงของตัวเครื่องเนี่ยประมาณ
นี่ผมมี เสียงฟังได้
180 เซนติเมตรนะครับงั้นในหนึ่งครั้งที่บรรจุเหมือนที่อาจารย์อ้อมบอกเมื่อกี้นะครับก็คือเราสามารถใส่วัตถุดิบได้ตั้งแต่ 25-40 กิโลกรัม นะครับ แล้วแต่รอบของการกลั่นเลย
ค่ะแล้วพอตัวการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะมันมีปัญหาไหมในช่วงที่อย่างถ้าทางภาคใต้เองน่าจะเป็นฝนแปดแดดสี่แต่ตอนแดดก็คือแรงสุดเลยนะคะมันเรื่องของพลังงานที่มาใช้ในตัวเครื่องอะค่ะอาจารย์มันมีข้อจำกัดตรงไหนไหมคะ
อันนี้ผมจะใช้ ฟังเวลา เราได้ยิน
อันนี้ไม่มีข้อจำกัดเลยครับเพราะว่าระบบที่ออกแบบเนี่ยเราใช้ระบบไฮบริดนะครับถ้ากรณีที่ไฟไม่พอ
อันนี้ต่อโทรศัพท์
เราจะสวิตช์ไปเป็นไฟบ้าน
อันนี้
แบบอัตโนมัตินะครับ
ติดที่คนพูด
แต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอันนี้ครับช่วงการเก็บเกี่ยวขมิ้นเนี่ยมันจะไปติดกับช่วงหน้าร้อนของทางใต้พอดี ซึ่งนั่นหมายถึงว่าหน้าร้อนทางใต้ก็คือร้อนร้อนจริงๆอาจจะเจอฝนบ้างในบางช่วงนะครับส่วนใหญ่พอถ้าเจอฝนเนี่ยวันไหนที่เขารู้ว่ามีฝน เขาก็ไม่ทำ ครับแต่ช่วงที่ไม่มีฝนเขาสามารถดันได้ทั้งวันประมาณ8ชั่วโมงซึ่งนั่นหมายถึงว่า
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ระบบจะไม่ตัดไปที่ไฟบ้าน
ไอ้เก๋มันจะซื้อมันไม่มี
มิเตอร์เขาก็ไม่หมุนเงินเขาก็ไม่ต้องจ่าย
แต่เดี๋ยวนี้ มันก็มีขาย
นะครับก็ทุกอย่างก็ผ่านโซลาร์เซลล์ 100% ครับ
มาเดี๋ยวมีสองตัวนะ
ย้อนโมขออนุญาตย้อนกลับมาทางอาจารย์อ้อมนะคะโมอยากจะทราบว่าขมิ้นที่ปลูกอะค่ะอาจารย์อ้อมจะดูในส่วนของการปลูกแล้วก็การเก็บตัวผลผลิตต่างๆใช่ไหมคะอยากจะทำความเข้าใจของพืชขมิ้นก่อนว่า
มันยังไม่ซิงค์
ในลักษณะการปลูกเนี่ยมันมีปริมาณเยอะหรือว่าที่มันเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากปัญหาของการเหลือคะอาจารย์อ้อม
หมายถึง
หมายถึงว่าที่ปลูกเนี่ยมีจำนวนเพียงพอที่จะมาต่อยอดทำน้ำมันถ้าในกรณีที่มันแบบโอ้โหขายดีขึ้นมาอย่างนี้ค่ะอาจารย์หรือว่าจุดเริ่มต้นของตัวเครื่องกลั่นเนี่ยมันมาจากปัญหาที่ขมิ้นเนี่ยปลูกแล้วเหลือไม่รู้ว่าจะไปต่อยอดทางไหนอันนี้คือ
อ๋อมีเพียงพอค่ะเพราะว่าอย่างสุราษฎร์ธานีนะคะก็จะเป็นขมิ้นชัน GI นะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5อำเภอค่ะ
อ๋อเป็น GI ของสุราษฎร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ5 อำเภอค่ะที่สามารถปลูกแล้วก็แปรรูป
เข้าเครื่องปุ๊บมันก็จะอัดเข้าไป
อืม
ขมิ้นชันได้ค่ะฉะนั้นก็กลุ่มต่างๆก็สามารถส่งมายังที่กลุ่มของแม่หนูเรียงเนี่ยค่ะในการสกัดได้มหาวิทยาลัยก็มีงานวิจัยที่ไป เก็บขมิ้นจากแหล่งต่างๆอะค่ะที่ได้ GI ทั้ง5อำเภอนะคะแล้วก็มาสกัดน้ำมันแล้วก็วิเคราะห์สารสำคัญเพื่อเปรียบเทียบกันนะคะว่าปริมาณสารเคอร์คูมินมีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้มันสามารถต่อยอดกับสมุนไพรอื่นๆได้ด้วยไหมคะอาจารย์สำหรับตัวเครื่องกลั่นออกมาตรงนี้มีสมุนไพรไหนที่ในแถบๆนั้นเขาปลูกกันอยู่อย่างที่บอกว่าสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองสมุนไพรมีสมุนไพรไหนที่ดูแล้ว น่าสนใจต่อยอดเอามากลั่นได้
เอ่อ นอกจากขมิ้นชันแล้วนะครับไอตัวนวัตกรรมเนี่ยมันสามารถกลั่น พืชที่มีน้ำมันอยู่ข้างในตัวพืชนะครับได้เกือบทุกชนิด
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการ ควบคุมอุณหภูมิเพราะว่าแต่ละอัน มี ใช้อุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับตอนนี้ที่เราทำไปแล้วนะครับนอกจากขมิ้นเนี่ยก็จะมีกระชาย ครับก็จะมีกระชายนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวอื่นๆเข้ามาหลังจากนี้นะครับครับผมเพราะช่วงนี้ก็ อัดเรื่องของขมิ้นอย่างเดียวเลยเพราะว่าความต้องการของตลาดสูงนะครับคือณตอนนี้ครับหลังจากที่เราได้ ทางกลุ่มได้เครื่องกลั่นมาแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้ยังกลั่นไม่หยุดนะครับเพราะว่า คือเหมือนดีใจมากเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ
เพราะว่า เรื่องน้ำมันขวดเดียวนั่นนะครับแล้ววันที่ผมไปติดตั้งเครื่องให้กับเกษตรกร วันนั้นอ่ะมันติดช่วงเย็นพอดีครับแล้วผมมาเริ่มสตาร์ทเครื่องตอนประมาณบ่ายสามเครื่องมันจะต้องอุ่นเครื่อง1 ชั่วโมงแล้วก็ขยับเวลาไปเรื่อยๆ พอ ขึ้นชั่วโมงที่สาม ขึ้นชั่วโมงที่สามครับน้ำกลั่น มันก็เริ่มไหลออก นะครับพอน้ำกลั่นเริ่มไหลออกมันก็จะเริ่มแยกชั้นระหว่างน้ำกลั่นกับน้ำมันแล้วผมก็ได้ยินเสียงคนสะอื้นข้างหลังตอนแรกก็ตกใจฮะพอหันไปอีกที
ค่ะ
พี่หนูเลียงนะครับ คนที่เคยถือน้ำมันมา 9 ปี
ถือน้ำมันมา ค่ะ
มา ร้องไห้ครับรู้สึกแบบ รู้สึกครั้งนั้นรู้สึกว่า เออ
ค่ะ
การทำงานวิจัยเนี่ยรู้สึกแบบมีความสุขมากเลยครับครับ
นอกจากจะได้น้ำกลั่นได้น้ำมันได้น้ำตาด้วยนะคะ
แล้วก็ได้น้ำตาด้วย
<laughs> มาครบเลยพี่ที่ถือน้ำมันขวดนั้นมาก่อนหน้านั้นเป็นน้ำมันชนิดอื่น9ปีเลยเหรอคะที่รอคอยให้เกิดเครื่องตัวนี้ขึ้นมาในการแบบพัฒนาเป็นขมิ้นที่เป็นน้ำมัน
ใช่ใช่ครับเป็นเรื่องเล่าเลยครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าเลยคือแกก็เล่าไปทุกแกก็ไปขายขมิ้นแกมา9 ปีนะครับไปขายทุกชุมชน ทุกงานที่เปิดบูธอะไรอย่างเงี้ยครับมาหลายปีมากแล้วก็ เครื่องนั้นอ่ะเป็นเครื่องกลั่นที่ได้จากสปก แล้วก็ เป็นเทคโนโลยีที่จ้างช่างในชุมชนทำแล้วก็พอกลั่นเสร็จอ่ะมันก็ได้น้ำกลั่นจริงครับแต่มันได้น้ำมันสกัดจริงแล้วมันได้อยู่แค่นั้นครับแล้วเครื่องมันพังเสียหาย มันยุบตัวครับแกก็เลยกลั่นต่อไม่ได้แกก็เก็บเรื่องเนี้ยมาตลอดเลยแล้วแกตั้งใจว่าจะทำกับขมิ้นชันแล้วก็เที่ยวถามหาคนทำมาตลอดเลยครับจนมาได้เจอธกสธนาคารธกสและธกสก็มาเจอกับผมครับ
อาจารย์คะโมถามนิดนึงอย่างตัวเครื่องตอนนี้หลักๆก็คือที่ใช้กลั่นเรามีทั้งหมดกี่เครื่องนะคะ
ตอนนี้มี2 เครื่องครับ
มี2เครื่องทำงานพร้อมกันหรือว่าสลับกันใช้อะคะ
สามารถทำงานพร้อมกันได้เลย
อ่าฮะ
ครับแต่ว่าโดยทั่วไปผมจะให้สลับกันใช้งานเพราะว่าถ้าเรารันเครื่องต่อเนื่อง8ชั่วโมงครับฮีเตอร์ จะเกิดความเสียหายก่อนนั้นต้องพักเครื่อง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยมีรูปแบบการทำงานเหมือนกันก็คือในการกลั่นน้ำมันออกมา
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันทุกประการ
ค่ะ และอายุการใช้งานของเขาล่ะคะอาจารย์
อายุการใช้งานขึ้นอยู่การบำรุงรักษาครับ
อือหือ
เราฟันธงเรื่องของนวัตกรรมว่าให้มันจะอยู่ยืนยงถาวรกับเราไม่ได้เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ครับหรือรถยนต์เราต้องมีรอบ maintenance หรือรอบดูแลรักษาที่นี่ จะมี ช่างนะฮะหมายถึงเป็นคนที่ดูแลอยู่ที่เนี่ยครับก็คือเขามีทักษะทางด้านช่างเราก็พยายามไป training ให้เขาแล้วก็ training ทั้งการกระบวนการกลั่นแล้วก็ กระบวนการที่ดูแลรักษาเครื่อง ก่อนเมื่อหลายเดือนที่แล้วที่ผมเข้าไปอ่ะผมไป training เขาครับ ผ่านมาจนถึงตอนนี้ผมกลับไปอีกทีเขา training ผมนะครับผมเคยพูดมาคำหนึ่งว่าคือตอนที่ เรา training ให้เขาอะครับ เขาจะเจอปัญหาคราวนี้พอเขาเจอปัญหาเขาแก้ไขได้เขาแก้ไขได้กลายเป็นว่าไอเราเนี่ยที่ทำเนี่ยบางอันเราไม่เจอปัญหาแต่เขาเจอ หลังจากกลับไปเขาเก่งกว่าเราครับตอนนี้กลายเป็นว่าชุมชนเก่งกว่าเราทั้งเรื่องของการกลั่นวิธีการกลั่นอะไรต่างๆแล้ววิธีการบำรุงรักษา
ค่ะ เหมือนอาจารย์คิดค้นตัวเครื่องนี้ขึ้นมาแต่พอผู้ที่อยู่หน้างานจริงใช้งานจริงทุกวันเห็นปัญหาของตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ระบบไฟการกลั่นติดขัดใช้เวลา warm เครื่องเท่าไหร่คือที่ชุมชนที่อยู่ด้านหน้างานสุดท้ายก็คือคนหน้างานรวบรวมข้อมูลต่างๆมาเพื่อที่จะบอกอาจารย์ว่าอ่ะมันมีผลตอบรับมาจากตัวเครื่องตรงนี้นะติดปัญหาตรงนั้นก็จะมีทีมช่างที่ดูแลทางหน้างานแล้วก็ทางทีมของอาจารย์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะอาจารย์อ้อมเองล่ะคะจากงานวิจัยชิ้นนี้ที่ดูแลในเรื่องของตัวขมิ้นอาจารย์เห็นความเป็นไปได้ในอนาคตกับพืชสมุนไพรอื่นหรือแม้แต่ติดปัญหาในเรื่องของงานวิจัยชิ้นนี้ในมุมไหนที่อยากจะเล่าอยากจะแชร์บ้างคะ
ก็ขมิ้นชันก็เหมือนเวลาลงพื้นที่เราก็จะมีความสุขนะคะที่ได้ไปลงกับชาวบ้านเขาก็ยังมีวิถีชุมชนแบบที่แบ่งปันนะคะไปปั๊บก็จะทำกับข้าวอะไรให้เราทานอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าง งานวิจัยชิ้นนี้ก็สามารถต่อยอดได้กับพืชสมุนไพรอื่นๆนะคะอย่างเช่นในชุมชนเองเขาก็มีอยู่หลายอันนะคะที่เขาผลิตอยู่มีขมิ้นขาวขมิ้นอ้อยขมิ้นด้วงพวกนี้ค่ะขมิ้นชันแต่ตัวที่ชูโรงของสุราษฎร์ก็จะเป็นแดงสยามนะคะเป็นตัวที่มีโคคูมินสูงที่สุดนะคะก็จะเป็นส่วนใหญ่ในชุมชนก็จะปลูก ยี่ห้อนี้อยู่นะคะยี่ห้อแดงสยามใช่ไหมคะก็ได้ผ่านไปบูธวิจัยก็มีหลายหลายท่านนะคะที่เคยได้ลงไปพื้นที่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็นำเอาขมิ้นชันมา ใช้ในงานวิจัยต่างๆของเขานะคะ ก็ถ้านักวิจัยท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถไปที่ราชภัฏสุราษฎร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปยังแหล่งขมิ้นชันนะคะ ไม่ได้มีแค่เขานาในนะคะ ยังมีที่คีรีราชนิคมบ้านตาขุน กาญจนดิษฐ์ค่ะ แล้วก็ที่ท่าฉางนะคะ ก็จะเป็น GI ทั้ง 5 อำเภอของสุราษฎร์นะคะ
ค่ะซึ่งก็นอกจากเป็นสินค้า GI แล้วก็อย่างที่อาจารย์อ้อมบอกว่าเวลาได้ทำงานร่วมกันกับชุมชนเราก็จะได้เห็นความน่ารักเห็นความเป็นมิตรเนาะของพี่ๆน้องๆในชุมชนเองทำกับข้าวให้ทานเลยแอบอยากจะถามว่าพี่ๆสื่อมวลชนทางด้านนี้มีท่านไหนเป็นคนทางภาคใต้บ้างไหมคะ มีไหมคะ มี สบตาปิ๊งปิ๊งไม่มีนะคะจะเห็นว่าอาหารภาคใต้อาจารย์อ้อมอาจารย์เอ็มจะมีขมิ้นเป็นส่วนผสมอยู่ตลอดเลยนะคะบ้านโมก็ชอบทานอาหารใต้กันเวลาเผลอเอาพวกจานชามที่เป็นพลาสติกที่ไม่ใช่เซรามิกมาใส่ก็จะมีร่องรอยของขมิ้นหลงเหลืออยู่บนภาชนะของโมด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวช่วงท้ายค่ะอาจารย์อยากจะให้ฝากอะไรสักเล็กน้อยค่ะกับงานวิจัยชิ้นนี้หรือว่าใครสนใจเพิ่มเติมบูธอาจารย์อยู่ที่ไหนยังไงคะเชิญเลยค่ะ
ท้ายนี้นะครับ ขมิ้นชันไม่ใช่แค่สมุนไพรครับ แต่มันเป็นชีวิตของชุมชนครับ มันหล่อเลี้ยงชุมชนที่นั่นให้เติบโตครับนวัตกรรมคือส่วนหนึ่งที่เข้าไปเสริมสร้างศักยภาพให้เขาครับ แล้วก็ ถ้าสนใจนะครับบูธของ เราอยู่ที่บูธ FL1 นะครับอยู่หลังเวทีใหญ่นะครับก็สามารถไปเยี่ยมชมได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแกงใต้นะครับเรามีแกงใต้ให้ชิมครับในวันนี้
ใช่สัมภาษณ์ดีกว่าเพราะว่าพี่ไม่ได้ ดาว
ว้าว
ครับผม
โอเค
คือเป็นปกติของทุกวันที่พอพูดถึงเรื่องกินตาตื่นขึ้นมาเลยนะคะ
มี
<laughs> อาจารย์บอกว่ากลั่นน้ำมันมาตั้งนาน
มีข้าวด้วยป่ะ
จริงๆเป็นแกงส้มที่มาจากงานวิจัย
ไข่เจียว
ว้าว
ครับ
ด้วยนะ
เราย่อแกงส้มใส่ลงไปในซอง
ไข่เจียวมีอีกบูธหนึ่ง
นั่นหมายถึงว่าท่านจะฉีกกินที่ไหนก็ได้ครับ
โอ้โห
ครับผมงั้นลองไปชมนะครับ
นี่ อาจารย์มีติดกระเป๋ามาบ้างไหมคะ ไม่มี
ไม่ได้เอาตัวก่อนแต่ผมว่าไปเยี่ยมชมที่บูธดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะมีทั้งแบบฉีกทานเลยหรือว่าจะทดลองที่บูธก็ได้อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆสื่อมวลชนไว้ด้วยนะคะอาจารย์อ้อมล่ะคะมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ครับผม ได้ครับ
ค่ะก็อยากให้ไปเยี่ยมเยียนจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะคะ เมืองหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะคะ ก็
แต่สุราษฎร์อาหารอร่อย
ถ้าไปก็เดี๋ยว
พอๆกับนคร
มีไกด์นำเที่ยวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีที่ พนมอะค่ะมีอุทยานธรรมเขานาในก็จะเป็นอุทยานที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งที่ปลูกขมิ้น เพราะว่ามีดินสีแดงเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ชาวบ้านก็ตอนนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะคะ มีกินมีใช้ เพราะว่ามีเครื่องสกัดนี้ไปวางอยู่ใช่ไหมคะทำให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้นอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะเมื่อนักวิจัยกลับไปเขาก็ยังสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ค่ะ
ถ้าสภาลงพื้นที่ มีไหมไม่มี คือถ้าผอวชเข้าไปอ่ะเขาจะเชิญนักข่าว
ใช่ค่ะนี่โมก็เห็นเหมือนกันนะคะว่างานวิจัยชิ้นหนึ่งที่อาจารย์หรือว่านักวิจัยท่านอื่นๆทุ่มเทเนี่ยสุดท้ายแล้วพอมันเกิดประโยชน์ให้กับ
แต่กุ้งได้ไปของเขาบ่อยไหมล่ะ เคยไปของพี่นกแล้วก็ไม่ได้ไปเลย
หน่วยงานหนึ่งชุมชนหนึ่งบุคคลหนึ่งจนเขาสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองสร้างรายได้ได้สร้างความภูมิใจว่าไอ
เพราะเดี๋ยวนี้เขาจะมีคนของเขา
ผลผลิตที่เป็นพื้นเมืองของเขาเนี่ยมันมาต่อยอดอะไรได้ เขาก็จะเกิดความภูมิใจ แล้วก็มีการดูแลผืนแผ่นดินเพื่อที่จะให้ปลูกตัวผลผลิตเนี่ยได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆนะคะ ขอบคุณอาจารย์อ้อมและอาจารย์เอ็มค่ะทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะลงไปเพิ่มเติมทางด้านล่างกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ขออนุญาตเก็บภาพอีกหนึ่งครั้งนะคะ เชิญค่ะ
ครับหนึ่งสองสามครับ ขอทีนะครับหนึ่งสองสามครับ ทีนะครับหนึ่งสองสาม อีกกล้องครับผม
กล้องนี้นะคะ